ทับทับทับ ทับทับทับ YimYam TV อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะพรุ่งนี้หนูยิ้มได้เล็กพรุ่งนี้ได้เล็กพรุ่งนี้ยิ้มได้ใหญ่
วันนี้มีอันนี้นะคะ เป็นชั้นวางจากไดโซวางเครื่องปรุงแม่ปุ๋ยเอามา DIY เล่นกับหนูยิ้มแย้มแล้วก็กรรไกรของเด็กนะคะ เดี๋ยวดูปฏิกิริยาเป็นยังไงนะ อู้
นี่ตัดยากมาก
เหรอคะ โอ้ไหลลงมาแล้ว ลองดูนะคะ ไหลมายัง ของหนูยิ้มเริ่มแล้ว เดี๋ยวยิ้มเราให้มันลงข้างล่างก่อนนะค่อยตัด เป็นกรรไกรที่ไม่คมนะคะ สามารถตัดสไลม์ได้ง่าย
ฝั่งนู้นขอไปฝั่งนู้น
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไป
เราให้มันลงพื้นจริงๆก่อนสิมันจะได้ตัดง่ายๆไงคะลูก เดี๋ยวยิ้มเตรียมตัวนะ อุ้ยยิ้มเร็ว ลงมาแล้วตัดสิ ตัดสิตัดสิ
มันยืดยาว
ตัดสิลูกต้องตัดดีๆค่ะลูก
แล้วมันลงข้างล่างแล้ว
เฮ้ยดูมันไหล เฮ้ยไหลเยิ้มเลย แย้มแย้มของหนูแย้มด้วยแย้มดูมันไหลเยิ้ม ตัดเลยแย้มตัดสิ
ให้มันไหลนั่นเลย
แย้มตัดสิแย้มตัดเลยตัด ชัดขาดไหม ขาดด้วย ตัดเส้นนี้เส้นนี้ ขาดไหม อู้ตอนนี้หนูยิ้มแย้มตัดแล้วนะคะยิ้มแย้มไปนู่นด้านนู้นสิแย้มด้านนู้นมาทำไมถึงด้านนี้เนี่ย ตัดเลยค่ะตัดเลย โอ้โหขายอะไรเนี่ย
ไข่น้ำฟู มันยืดยาว
เดี๋ยวเราลองอีกไหมวิธีการนะคะออกก็คือหนูยิ้มก็ต้องเอานี้มาแตะอย่างนี้ค่ะแตะให้มันดูดออกไปอย่างนี้ เดี๋ยวก็เริ่มใหม่นะคะ
เดี๋ยวมันเริ่มเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูของหนูยิ้มกัน
ทับ ทับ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 
หนูยิ้มเริ่มแล้วนะ
ทับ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 
มาดูของหนูแย้ม
จะมีบางอันที่มันเป็นเท่นๆด้วยนะของหนูแย้ม
อู้ ของแต่ละคนเริ่มไหลลงมาแล้ว
อย่างนี้ชอบค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะอยากให้แม่ปุ๋ยทำ
ใช่เวลาตัดคุณแม่จะบอกเทคนิคนิดนึงนะหนูยิ้มแย้มต้องตัดเร็วๆนะชับๆหนึ่งแย้มตัดได้เลย แย้มก็เร็วแรงเกินเบาๆก็ได้ค่ะ ดูหนูยิ้มดิตัดเส้นก๋วยเตี๋ยว ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
เราทำแค่ก๋วยเตี๋ยวกัน
นะคะ
มันดึงลงมาได้อีกแล้วนะปีนะ
อ๋อดึงออกมาแล้วก็ตัดได้อีกเหรอคะ
ทับทับ ทับ ทับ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  ทับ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  ทับ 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 ทับทับทับ ทับทับ ทับ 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 ทับ
ตัดออกจากกันแล้ว
มันจะติดเชือกนะคะ
เหรอคะระวังด้วยนะคะ
นี่มันย้อยลงมาแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องรีบจัดเยอะๆ
อ๋อเหรอคะเหรอคะ โอ้เร็วพี่หนูยิ้ม
ได้ให้มันย้อยลงมา
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อันอื่นมันเริ่มไหลๆลงมาแล้วนะทับทับ ทับ ทับ ทับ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 แม่เพิ่งจิตใจแม่
ทับ
ทับทับแม่ทำวันนี้เป็นแม่ ทับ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  ทับทับ ทับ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  ทับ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 
โอ้
ทับ
แย่ มีไหลลงมาแล้ว
ทับทับ ถ้าเหมือนถ้าตัดค่อยๆตัดช้าๆมันจะเป็นเสียงเพลงของกรรไกรนะ
อ๋อเป็นเสียงของกรรไกรเหรอคะ อ๋อใช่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 ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ